คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล แก้บนไอ้ไข่ได้เลขหางประทัดตรงกับเลขทะเบียนรถใช้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับเราไปดูกันครับว่าแก้บนไอ้ไข่ได้เลขหางประทัดมานะครับตรงกับเลขทะเบียนรถนะครับ ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่า ไปแก้บนวัดไอ้ไข่มาค่ะ ตามได้ไม่หวงครับบอกว่าไปแก้บนวัดไอ้ไข่มานะครับ แล้วก็ได้เลขหางประทัดมานะครับแล้วก็ตรงเลขทะเบียนรถด้วยนะครับเราไปดูครับ ว่าผู้โพสต์ได้เลขอะไรมาครับนี่ครับเลขหางประทัดที่ไปแก้บนวัดไอ้ไข่มานะครับ มีเลข3883ครับท่านผู้ชมครับ3883เป็นเลขเบิ้ลด้วยนะครับนี่ครับเจ้าของเฟซก็ได้ซื้อเลข883แล้วก็ท้าย83นะครับตั้งหลายฉบับนะครับนี่ครับ83ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหางประทัดนะครับแล้วบอกว่าเลขหางประทัดนะครับตรงกับเลขทะเบียนรถด้วยนะครับเราไปดูครับว่าจะตรงกันยังไงนะครับ นี่ครับมากันแล้วครับดูกันให้เต็มๆดูกันให้ชัดๆนะครับเลขทะเบียนรถได้แก่8361เลขหางประทัดไอ้ไข่3883ครับท่านผู้ชมครับที่ตรงกันก็83นะครับท่านผู้ชมครับ83ตรงกันนะครับ83นะครับ83ผู้โพสต์ก็ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท้าย2ตัว83นะครับตั้งหลายฉบับนะครับนี่ครับซื้อ883นะครับแล้วก็ท้าย2ตัวข้างหลัง83ครับท่านผู้ชมครับเลขเหมือนกันเป็นเลขสวยนะครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถแล้วก็เลขหางประทัดไอ้ไข่นะครับเลข61ก็สวยดีนะครับ ซื้อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นเลขที่ชอบเลขที่ใช่เลขในใจของท่านผู้ชมก็จัดไปเลยนะครับเป็นเลขหางประทัดไอ้ไข่แล้วก็ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถ8361 3883นะครับท่านผู้ชมครับ แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยทุกท่านในวันที่1ทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ